เลขเด็ดจ้าวพายุมาแล้วนะคะ งวดนี้จ้าวพายุให้เลขเด็ดเต็งหนึ่งมาแล้วนะคะ ท่านไหนชื่นชอบเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะช่อง 3A นำมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะงวดนี้นะคะจ้าวพายุเขาให้เด่นบนนะคะคือ6กับ3นะคะเด่นล่างคือ9นะคะ มี6 3 9 1 9 2 9 9 3 9 6 3 5 3 6 5 6แล้วก็76นะคะ นี่คือเลขเด็ดของจ้าวพายุคุณไก่วุฒินันท์ สอนศรีนะคะนี่เลยนะคะงวดนี้ เด่น9ด้านล่างนะคะด้านบนเด่น6กับ3นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเลขเด็ดที่มาแรงทุกงวดนะคะช่อง 3A นำมาฝากให้ท่านผู้ชมรับชมทุกงวดนะคะ6 3 9 1 9 2 9 9 3 9 6 3 5 3 6 5 6และก็76นะคะนี่คือชุดเด็ดของจ้าวพายุนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะซื้อให้ทันฟันเลยเลขนี้นะคะสวัสดีค่ะ